ไปดูปั้นหน่อยปั้น stream นั่งสมาธิ น้องกูอาการหนักพอๆว่าอยู่ทีมเดียวกัน ไอ้ปั้นมึงนั่งทำไมสมาธิไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ฮะ เหี้ยทีมนี้ไม่มีใครสติดีเลย โอ้โหคนนั่งสมาธิขึ้นเรื่อยๆ ไอ้เหี้ยคนดูขึ้นเรื่อยๆพอนั่งสมาธิที ไอ้สัตว์ ยัง มาดูกูอีก ยัง ยังไม่มาดูกูอีกเอา กูนั่งแข่งเลยมาดิ เอาใครดังกว่ากันมาดิ โอ้ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเลย ตุบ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 
5 minutes later.
แน่ไม่ลืมตาซะด้วย ทำไมมึงถาม น้องมันนูนฮะแบมถามน้องนูน ไม่ต้องมาถามพี่ เมื่อกี้เกือบใช้คำผิด ทำผิดที่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะน้องแบมเมื่อกี้ถ้าพี่หลุดออกไปเมื่อกี้โทษทียังมีสติเข้าใจไหมน้องแบม เข้าใจหรือเปล่าเอาเฮ้ยตอบดิ เกือบมีสระอัวมาด้วยอ๋อโทษทีผิดอีกแล้ว ตบปาก โอ้ยไอ้946คนมึงทำอะไรอยู่นี่มึงมาดูกูดิกูมันกว่ามันเยอะมันนั่งสมาธิเฉยๆมึงดูกันจัง900คนกูนั่งให้ดูก็ได้เนี่ยเอ้า อยากตรงไหน X10 not human. Yeah bro, no one human bro. We are stupid crazy. That's why we same team bro. Okay? Yeah man.
โอ้ยมันนั่งจริงเพื่อน ทำอะไรก็ได้ให้มันได้ยินหน่อยกูโทรไปหามันเลยปั้นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดูทำไมช่องนี้มึงดูช่องนี้นี่กำลังมันเลยหน้าแดงๆฮะ มึงดูคนนั่งสมาธิทำไมกาย Come on bro watch me bro I having fun ลาลาออนไลน์ bro Okay let's go guys 27กูตกเลขบ่